ไป หากันถูกนะคะไปแนะนำกันถูกถ้าเป็นเรื่องของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนะคะมีหนังสือรับรองบริษัทหรือรับรองห้างหุ้นส่วนที่จดทะเบียนกับพาณิชย์ด้วยนะคะ ถ้าเป็นบริษัทบางทีก็ยังขอหนังสือบริคณห์สนธินะคะสำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งจดใหม่นะคะ ถ้ามาเองก็มาทำการได้เลยนะคะมอบอำนาจก็ มีหนังสือมอบอำนาจติดอากรนะคะอากรสิบบาทอากรสิบบาทเนี่ยใช้ในการเดียวถ้าคุณจะใช้ตลอดไปก็ต้องติดอากรสามสิบบาทนะคะใช้ได้ทุกการนะคะ ทีนี้กำหนดเวลาการจดทะเบียน นะคะถ้ากรณีที่เราประกอบกิจการแล้วมีรายรับเกินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาท หนึ่งบาทที่เกินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะต้องจดภายในสิบห้าวันนะคะต้องจดภายในสิบห้าวันนับแต่เอาโทษค่ะต้องจดภายในสามสิบวันนะคะสามสิบวันนับแต่วันที่มีรายรับ นะคะ เกินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะจดภายในสามสิบวันนับแต่วันที่มีรายรับเกินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ แล้วจะมีกรณีไหนไหมคะที่เราสามารถจดก่อนได้ สมมติว่าเราบอกว่ารายรับเราไม่เกินล้านแปดแหละแต่เราอยากจะขอจดก่อน ถ้าเป็นกรณีที่เป็นกรณีที่เราคิดว่าในการประกอบกิจการของเราเนี่ย เราจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแน่เลย แล้วก่อนที่เราจะประกอบกิจการเราอาจจะมีการลงทุนในทรัพย์สิน เช่นเราจะ ผลิตสินค้านะคะต้องมีการซื้อเครื่องจักรเข้ามาก่อนการผลิตนะคะอาจจะมีการเช่าโรงงานอาจจะมีการสร้างโรงงานซ่อมแซมโรงงานนะคะถ้าเราคาดการณ์ได้แน่นอนว่าเราเนี่ยจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแน่และเราจะจดแน่ๆนะคะถ้ามีการซื้อทรัพย์สินตรงนั้นเราสามารถที่จะขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้ก่อนที่จะมีรายรับเกินกว่าหนึ่งล้านแปดแสนนะคะสามารถจดก่อนได้ภายในหกเดือนก่อนที่จะเริ่มประกอบกิจการ นะคะสมมุติว่าเหมือนที่บอกถ้าเราจะผลิตสินค้าณวันที่ผลิตเนี่ยเราต้องมีการติดตั้งเครื่องจักรติดตั้งให้เรียบร้อยซ่อมแซมโรงงานให้เหมาะสมนะคะถ้าเราไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนเราไปจดวันที่มีรายรับเกินกว่าล้านแปด ภาษีซื้อที่ซื้อมาก่อนวันที่เราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเราไม่สามารถนำมาใช้ได้นะคะไม่สามารถนำมาใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราวางแผนแล้วนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแน่เลยแล้วทรัพย์สินที่เราจะซื้อมานะคะการซ่อมแซมการ ปรับปรุงโรงงานนะคะเราสามารถนำมาใช้ก่อนได้จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนวันที่เริ่มประกอบกิจการนะคะได้ภายในหกเดือน เริ่มจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มวันไหนภาษีซื้อสามารถนำมาใช้ได้นับแต่วันนั้นนะคะถึงแม้ยังไม่มีรายได้ก็ตามนะคะถึงแม้ยังไม่มีรายได้ก็ตามภาษีซื้อตัวนี้ก็เป็นเครดิตเอาไว้ใช้ต่อต่อไปเอาไว้หักออกจากภาษีขายนะคะวันที่มีรายได้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนกันดีๆนะคะผู้ประกอบการรายใหม่คนไหนนะคะที่จะ คิดว่าจะประกอบกิจการแล้วก็มีภาษีซื้อก่อนนะคะจดทะเบียนก่อนได้ไม่ต้องรอให้ถึงหนึ่งล้านแปดแสนนะคะ ทีนี้ ปัจจุบันนะคะการนำส่งทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเรานำส่งโดยใช้แบบภพสามสิบนะคะภพสามสิบก็คือเป็นแบบทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะคำนวณจากภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อนะคะคำนวณจากภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อภาษีขายนะคะก็คำนวณมาจาก มูลค่าของสินค้าหรือบริการ นะคะคูณด้วยร้อยละเจ็ดก็คือคูณด้วยเจ็ดหารด้วยหนึ่งร้อยนะคะแต่ถ้ากรณีที่เราไปซื้อของตามโฮมโปรนะคะหรือว่าตามร้านต่างๆเนี่ยที่เขาออกใบกำกับภาษีอย่างย่อให้เรานะคะใบกำกับภาษีอย่างย่อบางทีออกกับเครื่องบันทึกเงินสดนะคะจะออกมาเป็นราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มเลยนะคะตัวนั้นเนี่ยเราสามารถคำนวณหาภาษีขายได้นะคะโดยที่เอามูลค่าของฐานภาษีที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้วนะคะคูณด้วยเจ็ดหารด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะถ้ากรณีที่ฐานภาษีไม่รวมแวตก็คูณเจ็ดหารด้วยหนึ่งร้อย ถ้าฐานภาษีรวมแวตแล้วนะคะคูณด้วยเจ็ดหารด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะจะได้ตัวของ ภาษีขายออกมา ทีนี้ ปัจจุบันภาษีมูลค่าเพิ่มต้องยื่นภายในวันที่ สิบห้าของเดือนถัดไปนะคะสิบห้าของเดือนถัดไปถ้าสิบห้าของเดือนถัดไปเป็นวันหยุดราชการเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ทางราชการประกาศก็ต้องร่นไปจนถึงวันแรกของการของวันที่เปิดดำเนินการนะคะสามารถมายื่นได้ภายในแปดนาฬิกา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบนาฬิกาสามสิบนาทีเว้นแต่ ท่านขอยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตนะคะวันสุดท้ายท่านท่านสามารถยื่นได้ถึงยี่สิบสองนาฬิกานะคะวันสุดท้ายสามารถยื่นได้ถึงยี่สิบสองนาฬิกานะคะ มันจะสะดวกกว่าสักนิดนึงนะคะ ปัจจุบันก็ยื่นได้ที่สำนักงานสรรพากรที่สาขาหรือว่าอำเภอนะคะแล้วก็ยื่นได้ที่ได้ที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ อันนี้คือหน้าตาของแบบภวสามศูนย์คิดว่าทุกท่านคงจะยื่นอยู่ทุกๆเดือนนะคะ อ่ะคร่าวๆนิดนึงนะคะด้านซ้ายมือของเรานะคะแบบพสามสิบด้านซ้ายมือของเราตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่แสดงรายละเอียดของผู้ประกอบกิจการนะคะก็คือหนึ่งใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรสิบหลักนะคะสิบหลักเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรสิบหลักของเราเนี่ยถ้าท่านสังเกตนะคะเลขที่ขึ้นต้นนำหน้านะคะของแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะจะมีหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะคะที่ขึ้นต้นนำหน้าถ้า ขึ้นต้นนำหน้าด้วยเลขหนึ่ง หมายถึงผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและเป็นบุคคลธรรมดานะคะขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเป็นบุคคลธรรมดาขึ้นต้นด้วยเลขสองขสมห้างหุ้นส่วนสามัญ นะคะ คณะบุคคลนะคะขึ้นต้นด้วยเลขสามบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะขึ้นต้นด้วยเลขสี่สมาคม นะคะมูลนิธินะคะแต่ละเลขจะไม่เหมือนกันจะมีแค่สี่เลขนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแตกต่างกันออกไปนะคะชื่อผู้ประกอบการก็ใส่ให้ครบถ้วนนะคะที่อยู่นะคะที่อยู่ใช้ที่อยู่ปัจจุบันที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่จะต้องจดทะเบียนภพศูนย์เก้าเพื่อแจ้งการเปลี่ยนแปลงนะคะที่อยู่ของทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มต้องเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะคะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงต้องจดภพศูนย์เก้านะคะเปลี่ยนแปลงภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้ด้านขวา ด้านขวามือนะคะ ท่านจะเห็นว่าเขาบอกว่าการยื่นแบบแสดงรายการเนี่ย กรณีมีสาขามีการยื่นรวมไหม ถ้ากรณีที่เราประกอบกิจการแล้วเรามีแค่สาขาเดียว นะคะเรามีแค่สาขาเดียวตรงนี้ก็ไม่ต้องติ๊กนะคะไม่ไม่ต้องระบุลงไปแต่กรณีที่เรายื่นแบบ ประกอบกิจการมีสำนักงานใหญ่ เรามีสาขาด้วยนะคะสาขาที่หนึ่งอาจจะเป็นสาขาการขายสาขาที่สองอาจจะเป็นโกดังเก็บสินค้านะคะการยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่มภวสามสิบจะจะต้องแยกยื่นเป็นรายสถานประกอบการนะคะมีกี่ที่ต้องยื่นเท่านั้นแบบนะคะสมมติมีสำนักงานใหญ่หนึ่งสาขาที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาขาที่สองที่เป็นโกดังทั้งหมดเรามีสามที่นะคะการยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่มจะต้องยื่นแยกเป็นรายสถานประกอบการ แยกต่างหากจากกันนะคะต้องยื่นแบบปสามสิบทั้งหมดสามฉบับภายในหนึ่งเดือนนั้นนะคะและแต่ละที่ตั้งอยู่ที่อำเภอใดให้ไปยื่นที่อำเภอนั้นๆนะคะยื่นที่อำเภอใดให้ไปยื่นที่อำเภอนั้นๆการที่มีสาขาเนี่ย ถ้าเรามีสาขามากๆนะคะต้องแยกยื่นกันเป็นรายสาขามันอาจจะไม่สะดวกนะคะทางกรมสรรพากรก็เลยบอกว่า ท่านสามารถที่จะขอยื่นแบบรวมก็ได้ นะคะขอยื่นแบบรวมก็ได้จะต้องขอยื่นแบบรวมโดยใช้แบบภพศูนย์สองนะคะขอยื่นแบบรวมโดยใช้แบบภพศูนย์ส อง วันที่ท่านได้รับอนุมัติได้รับการยื่นแบบรวมแล้วท่านสามารถยื่นแบบรวมได้เพียงที่เดียวนะคะสมมติว่าท่านบอกว่าท่านจะขอยื่นแบบรวมแต่ไม่ยื่นรวมสำนักงานใหญ่จะขอยื่นรวมที่สาขาที่หนึ่งก็ได้นะคะการยื่นแบบรวมไม่จำเป็นแต่ต้องขอยื่นที่สำนักงานใหญ่นะคะอาจจะยื่นที่สาขาใดสาขาหนึ่งก็ได้นะคะสมมติท่านบอกสาขาที่หนึ่งเนี่ยท่านสะดวกที่สุดละเพราะสำนักงานใหญ่อาจจะอยู่ที่หนึ่งนะคะสำนักงานอาจจะอยู่ที่กระบี่ สาขาสาขาหนึ่งอาจจะอยู่หาดใหญ่ท่านสะดวกหาดใหญ่ขอยื่นแบบภพศูนย์สองรวมที่สาขาที่หนึ่งที่หาดใหญ่ก็ได้นะคะได้รับอนุมัติเมื่อไหร่นะคะก็ขอยื่นรวมได้ตั้งแต่เมื่อนั้น